สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ดวงความรักคนโสดรายเดือนมาแล้วนะคะ กับอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ เรามีเรื่องราวความรักของหัวใจคนโสดตามแต่ละราศีมาเล่าสู่กันฟัง คลิปนี้นะคะเราจะบอกว่าพลังงานของคนรักเก่า คุณอาจจะรอคอยอยู่ราศีอะไรจะกลับมา หรือถ้าไม่มีการรอคอยแล้วคุณปรารถนาในรักใหม่ ลักษณะของคนรักใหม่มีเกณฑ์แบบไหนที่จะเข้ามา มาทำข้อตกลงกันก่อนนะคะคำพยากรณ์ในคลิปนี้ไม่ได้นำวันเดือนปีเกิดมาตั้งนะคะ เป็นการอ้างอิงในการพยากรณ์ดวงรวมของชาวราศีแต่ละราศี ดังนั้นเปิดใจกว้างๆฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เราไปเริ่มกันแต่ละราศีกันเลยนะคะ เรามาเริ่มกับชาวราศีกรกฎกันแล้วนะคะ กับดวงความรักคนโสดในช่วงของเดือน 11 นะ พฤศจิกายนนี้นะคะแหม่ เอาเป็นว่าราศีกรกฎก็ฟังได้ ลัคนาราศีอยู่ในเกณฑ์กรกฎก็ฟังไปพร้อมๆกันนะคะ กับเรื่องราวความรักของคุณในช่วงของดวงรายเดือน ต้องบอกแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะร้อยเรียงเรื่องราวในสำหรับคนที่รอรักเก่าอยู่ 3 ราศีเด่นๆค่ะ ที่จะเป็นเกณฑ์รักเก่าให้กับคุณนะคะ และ 6 ราศีเด่นๆ เป็นเกณฑ์รักใหม่ใช้ไลทีเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรื่องราวความรักของคุณนั้นจะเป็นอย่างไร และราศีที่คุณกำลังพบเจอนั้นบางทีคุณกำลังคุยอยู่หรือเปล่า เปิดใจกว้างๆค่ะ ผู้ทำนายเชื่อว่าคนที่อยู่ในเกณฑ์ราศีกรกฎมีเกณฑ์พบเจอความรักนอกเหนือจากคลิปนี้อย่างแน่นอน คลิปนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งคำพยากรณ์ก็อยู่ในช่วงเล็กๆในคลิปเท่านั้น ทุกคนมีสิทธิ์พบเจอความรักค่ะ ไม่ต้องกังวลใจปล่อยใจหลายๆฟังไปเพลินๆนะคะ ชาวราศีกรกฎในคนที่ปรารถนาในรักเก่า คนเราเนอะมันพูดยาก ถ้ามันผูกพันซะแล้วเนี่ยมันก็ตัดใจยากแน่นอนค่ะ 3 ราศีเด่นๆดังต่อไปนี้เป็นราศีที่ใช่คนที่คุณรอคอยอยู่หรือเปล่า ได้แก่คนที่เกิดในเกณฑ์ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูค่ะ 3 ราศีนี้คือเกณฑ์รักเก่าที่มีโอกาสกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ตรงหัวใจคุณหรือเปล่าคะ เพราะว่าเขาส่องคุณอยู่ เขามองคุณอยู่ และก็ยังทราบเรื่องราววิถีชีวิตของคุณอยู่จากการที่คุณโพสต์บ้าง หรือจากบุคคลใกล้ชิดและคนรอบข้าง คุณยังอยู่ในสายตาของเขา นะคะเขายังคงมองคุณและก็ยังคิดถึงช่วงเวลาที่ผ่านมาอยู่ผู้ทำนายจะไม่ไปแตะว่าใครผิดใครถูกเราเลิกกันเพราะอะไรแต่ณเวลานี้ถ้าคุณรอคอยในเกณฑ์3ราศีนี้อยู่เขาก็มีเกณฑ์กลับมาค่ะ ซึ่งการกลับมาครั้งนี้เป็นเพราะว่าเขายังผูกพันอยู่เขายังอยากกลับมาเริ่มต้นเขารู้เสมอค่ะว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะกลับมาหรือมันเป็นเรื่องยากที่คุณจะให้ใจหรือยอมให้โอกาสอีกสักครั้งหนึ่งซึ่งบางคู่ดวงเนี่ยอาจจะขอโอกาสมาหลายครั้งแต่ครั้งเนี้ยผู้ทำนายมองเห็นในคลิปพลังงานก็คือเขาตั้งใจจริงๆจังๆนะคะและการเข้าหาเขาเนี่ยเขาตั้งใจจะเข้าหาคุณและแสดงความสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายอย่างหนักแน่นแล้วจริงจังแล้วก็จริงใจด้วยจะตื้อสุดโต่ง จะสื่อสารจะเข้าหาเป้าหมายของเขาก็คือ ได้กลับมามีความรักกับคุณอีกครั้งดังนั้นเขาไม่ถอยค่ะตื้อจริงจังแสดงออกจริงจังโทรคุยตลอดถึงแม้ว่าจะเป็นคนคุ้นเคยถึงแม้ว่าจะเป็นอดีตคนรักถึงแม้ว่าคุณก็รอเขาอยู่เหมือนกันแต่คุณก็ไม่ได้ปล่อยใจให้ง่ายๆนะคะดังนั้นคุณจะรอดูว่าสิ่งที่เขาแอคทีฟนะแล้วก็แสดงออกมาเนี่ย มันจริงจังและจริงใจหรือเปล่านะคะมาในรอบนี้ค่ะเขาจะมีการวางแผนในเรื่องของปัจจุบันและในอนาคตกับคุณและเหมือนการเป็นต่อเขาเรียกว่าต่อสัญญาที่เราเคยคุยกันนะความฝันที่เราเคยคุยกันเป้าหมายแล้วก็จะชัดเจนอยากไปเที่ยวใช่ไหมเดี๋ยวเขาจะพาไปเพื่อรำลึกถึงความหลัง เดี๋ยวถ้าเรากลับมาคบกันแล้วเนาะเราก็จะอย่างนั้นอย่างนี้ในแผนแต่ละคู่ก็จะไม่เหมือนกันอ่ะเขาก็รักษาสัญญาว่าจะกลับมา และเขาก็เชื่อมั่นว่าคุณจะใจอ่อนเพราะเขาดูคุณออกว่าคุณ รักเขาค่ะนี่คือเกณฑ์รักเก่าที่อยู่ในเกณฑ์สมหวังอย่างที่สุดมีเกณฑ์กลับมาอย่างชัดเจนค่ะแกนกลางดวงของคุณกันนะคะชาวราศีกรกฎฐานดวงเดือนนี้ของคุณน่ะ มันมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นใหม่จริงๆค่ะ และก็เป็นความมหัศจรรย์ใจซึ่งชาวราศีกรกฎบางคนที่รอรักเก่าอาจจะรู้สึกว่า ไม่มีทางว่าเขาจะกลับมามันก็เกิดขึ้นได้มันก็ Amazing ดีค่ะก็ถือว่ายิ้มแก้มตุ๋ยกันไปนะคะกับเรื่องราวความรักคนที่อยู่ในเกณฑ์รักเก่ารอครั้งนี้ลุ้นได้เลยเขากลับมานะคะในพลังงานของคลิปนี้ อาจจะเป็นแบบนั้นด้วยนะถูกใจหรือเปล่าเอ่ยไปต่อค่ะแหมคนบางคนก็เลิกด้วยไม่ดีอะเนาะก็ต้องมีแหละค่ะดังนั้นชาวราศีกรกฎบอกว่า bye bye ไม่เอาไม่เอาไซโยนาระไม่เอารักเก่าแล้วขอไปรักใหม่แบบว่าตัดริบบิ้นกันไปเลยเปิดใจกันไปเลยแน่นอนค่ะคุณมีเกณฑ์นับหนึ่งกับความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าจะ ไม่ว่าจะเป็นการกลับมาของคนที่รอรักเก่าก็ได้นับหนึ่งนะคะ แม้กระทั่งเป็นความรักใหม่ก็จะได้นับหนึ่งเริ่มต้นเหมือนกัน ทีนี้การเริ่มต้นของรักใหม่ก็คือการเริ่มต้นของการเรียนรู้ ซึ่งมันก็ต้องปรับหลายสิ่งหลายอย่างแหละค่ะ 6 ราศีเด่นๆนี้นะคะ ที่เป็นเกณฑ์ที่คุณอาจกำลังคุยอยู่ หรืออาจกำลังจะได้คุยในอนาคตก็เป็นได้เนาะ ก็อาจจะเป็นได้ ได้แก่คนที่เกิดในเกณฑ์ราศีเมษค่ะ ราศีสิงห์ ราศีธนูนะ แล้วมีพลังงานของคนที่เกิดในเกณฑ์ ราศีเมถุน ราศีตุล แล้วก็ราศีกุมค่ะ 6 ราศีนี้เด่นมากๆ เป็นเกณฑ์รักใหม่ที่อยู่ในฐานดวงคลิปนี้ว่าจะมีเกณฑ์เข้ามาในโชคชะตาและในดวงชะตาความรักของคุณ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่คุณพร้อมที่จะมีความรัก และเขาก็พร้อมที่จะมีความรัก สถานที่เจอของคุณเนี่ยอาจจะเป็น ช่วงการเขาเรียกว่าแหล่งท่องเที่ยวยามค่ำคืน สถานท่องเที่ยวยามบันเทิงค่ำคืนนะคะ สวนอาหารร้านอาหารนะ หรือสถานที่ท่องเที่ยวที่เหมือนผับเทคบาร์คาราโอเกะ มีการเลี้ยงสังสรรค์สวนเสเฮฮา มีเสียงเพลงดังกระหึ่ม หรือแม้ว่าจะเป็นร้านอาหารเปิดก็อาจจะมีการเล่นดนตรีสด คือคุณจะเจอในแหล่งท่องเที่ยวยามค่ำคืนในบางคนด้วย และคุณก็อาจจะเจอในแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เขาเหมือนเป็นงาน festival เป็นงานที่จัดขึ้น เช่นคอนเสิร์ต ดนตรีกลางแจ้งนะคะ1 ปีเราจัดแค่1ครั้งเหมือน ฟังดนตรีในริมทะเลของบางจังหวัดอะไรแบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่าเป็นงาน festival งานเฉลิมฉลอง ดังนั้นดวงเกณฑ์ของชาวราศีกรกฎมักจะเจอในกลุ่มเกณฑ์งานปาร์ตี้สังสรรค์งานเฉลิมฉลอง งาน festival งานจัด1ปีครั้ง งานครบรอบในแต่ละการเฉลิมฉลอง คุณก็จะได้เจอเกณฑ์แบบนี้ มีแต่เสียงดนตรีสังสรรค์เฮฮา การเจอกัน นะคะ ทีนี้คุณก็แบบว่าการเจอกันแบบนี้อย่างแน่นอนมันก็คือชอบเหมือนกันแหละ ถึงได้โคจรมาเจอในสถานที่ที่คุณจะเจอคล้ายๆกันนะคะ เมื่อเราเจอแล้วมันก็เหมือนเป็นการถูกจริตถูกใจ แหมปิ๊งปังมองตาแล้วมันแลกไลน์แลกเบอร์กันไม่ต้องมาคิดตะขิดตะขวงเลย อะคบก็คบนะ เป็นพลังงานที่มีความพร้อมนะคะ อยากคบนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าคนนี้คุยแล้วสนุกก็ชอบเหมือนกันนะเนาะ เจอในสถานที่คล้ายๆคลึงกัน เหมือนคนที่อยู่ในสายธรรมเขาก็จะไปเจอในสายธรรมนะ แต่อันนี้คือแอบยกตัวอย่างนะคะ แต่กลุ่มเกณฑ์กรกฎเนี่ยเขาจะเจอในสายแบบงานเลี้ยงงานสังสรรค์ซะมากกว่านะคะ แต่ถามว่าความรักนี้ดีแน่แท้ไหม คุณเพิ่งเริ่มนับหนึ่งค่ะ เพิ่งก้าวบันไดขั้นแรกของการมีคนคุย คุณจะไปโอ้โหจริงจัง คนนี้ต้องใช่นู่นนี่นั่น คุณยังไม่รู้นิสัยเขาเลย เขายังไม่รู้เรา เรายังไม่รู้เขาเลย อย่าใจร้อนค่ะกรกฎ เอาใจตัวเองเอาไว้กับตัวเองก่อนนะคะ เรียนรู้กันไปนะ ผู้ทำนายแอบเป็นห่วงนะเรียนรู้กันไปก่อน เพราะอะไรรู้ปะ คิดถึงก็คิดถึงจัด คุยก็คุยกันเก่งซะเหลือเกินนะ มันโหยหาชิวหากันซะเหลือเกิน แหมก็เจอในสถานที่ที่มัน โอ้โห แสงสีเสียงใช่ไหมคะ บอกไว้ได้เลยค่ะ ยังคงต้องดู และต้องเรียนรู้และต้องแสวงหาความจริงใจเป็นอันดับต้นๆ นั่นหมายถึงเขาโสดจริงหรือเปล่า เขามีคนอื่นแล้วบังเอิญมาเจอเราในงานแล้วคบซ้อนหรือเปล่า คุณจะต้องไม่เป็นปัญหาหรือตัวปัญหาในความรักของผู้อื่น เพราะอารมณ์ เพราะการท่องเที่ยว เพราะว่าดื่มกินหรือว่าดิ้งแดงดัง บอกเอาไว้ก่อนนะคะ บางคู่ดวงชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์ เราไม่รู้ด้วยความไม่รู้จริงๆนะ เราอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คู่รักบางคู่เขามีปัญหา เราเป็นส่วนหนึ่ง ไอ้คนกลางก็ส่วนหนึ่งนะ หรือถ้าเขากำลังระหองระแหงเราอย่าเพิ่งเข้าไป เขามาปรับทุกข์ว่ากำลังระหองระแหงแล้วอย่าเพิ่งเชื่อนะคะ ผู้ทนายมองว่าเราอาจจะไปเป็นส่วนจิ๊กซอว์หนึ่งนะคะ ที่จะทำให้เกิดปัญหากับครอบครัวบางครอบครัวหรือคู่รักบางคู่รักได้ ด้วยความไม่รู้ของคุณ ก็ตาม หรือถ้าคุณมารู้แล้ว แล้วคุณพยายามที่ จะเดินหน้าต่อด้วยอารมณ์และความรู้สึกของความรักนะคะ มันจะมีปัญหาตามหลังมา อย่างแน่นอนเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือแม้กระทั่ง การคลึกโครมก็คือคุณเจอด้วยสถานที่ที่คลึกโครม เพราะฉะนั้นถ้าคุณไปผิดที่ผิดเวลากับคู่ครองใดๆก็ตาม คุณจะเสียชื่อเสียงแบบคลึกโครมเหมือนกันนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ ถ้ากรกฎไปเจอรักใหม่เป็นเกณฑ์สดใส โสดสนิท คุณโสด เขาโสด คบกันไปได้เลยค่ะ ทีนี้จะพากันเที่ยว พากันชอบอะไรคล้ายกัน กินคล้ายกัน มันก็จะเป็นขั้นบันไดขั้นที่หนึ่งของการเรียนรู้เหมือนกันค่ะ ดังนั้นไม่ต้องรีบร้อน เป็นช่วงแสวงหาความชัดเจนของความรัก จะสังเกตได้ว่ารักเก่าเขาก็มานับหนึ่งเริ่มต้นใหม่เหมือนกัน รักใหม่คุณก็ได้เริ่มต้นแต่ยังไม่มีใครอย่างรู้ได้ว่าเราจะไปกันขนาดไหนเพราะนับหนึ่งกันทั้งสองพลังงานความรักค่ะ ดังนั้นฟังไว้นะคะ อย่าเพิ่งเชื่อแล้วก็พิสูจน์ด้วยตัวของคุณเองกับ ทุกถ้อยคำและการแสดงออกที่ เป็นความรักนะคะ อย่าอนุญาตให้ใครมาทำร้ายจิตใจคุณนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าบางคนบอกหนูไม่ตรงเลยอะหนูไม่เจอแน่ๆเลย ไม่ต้องเสียใจไปค่ะ บางทีเดือนนี้ไม่ใช่ของเราเดือนหน้าก็เป็นได้นะคะ คุณอาจจะเดือนนี้คุณอาจจะได้เจอมิตรภาพใหม่ๆกัลยาณมิตรใหม่ๆมากกว่าคนรักก็เป็นได้ค่ะ คุณอยากจะไปขอพรความรักได้เลยนะ เดินทางไปขอพรตามที่เขานิยมได้เลย ผู้ทำนายไม่ได้ว่านะ อยากไปไปได้เลยเอาสุขใจตรงไหนนะเผื่อให้เทพเทวาผลักดันนะ อุ้มสมให้นะคะ แต่ถ้าอยากจะให้ดีนะคะ แนะนำว่าคุณควรออกจาก safe zone มากกว่านะในพื้นดวงของคุณ ไปในที่ที่ ไม่คุ้นเคยบ้างทำอะไรที่ฉีกออกจากตารางชีวิตบ้าง หรือคุณอาจจะนั่งร้านเบเกอรี่หรือว่าร้านกาแฟร้านเดิมเนี่ยแหละร้านนี้แหละเอาใกล้สะดวก จากที่เดินซื้อแล้วออกเลย หรือนั่งรอซื้อแล้วออกเลย ลองนั่งแบบ ชิลๆสักวันสิคะ ลองนั่งสักเกิน 10 นาทีที่ยืนอยู่ในร้านอาจสัก 20 นาทีก็ได้นะคะ ลองดูว่าบางทีคุณอาจจะได้สายตาใครที่เงยมาแล้วเขาจับจ้องคุณอยู่ก็เป็นได้ ลองทำอะไรฉีกกฎจากตารางชีวิตที่ซ้ำซากจำเจของคุณนิดนึงนะคะ ทีนี้ถ้าถามว่าสีมงคล สีดึงดูดแห่งความรักแหมพอใส่สีนี้แล้วคนก็มองนะ มองกันจังๆเลย เป็นเขาเรียกว่าคุณเหมาะกับเฉดสีสายรุ้ง สีพาสเทล ไม่ใช่สีเดียวทั้งชุด ข้างบนเทากางเกงเทา คุณจะต้องมีการ mix and match ไม่จำเป็นต้องฉูดฉาดค่ะ แต่ให้มี สีที่มีความหลากหลาย สีที่มีความสดใส นะคะ อย่าใส่คุมโทนทั้งชุดแบบสีเดียวตุ่นทั้งชุด ดำก็ดำบนล่าง ขาวก็ขาวบนล่าง อยากเป็นสีชมพูอ่อนๆบ้างกับกางเกงยีนขอให้เป็นลุคที่มีสีสันหน่อยนะคะ ทุกสีดีหมดค่ะ แต่แต่งให้มีสีสันมากกว่าปกตินะคะ แต่งแต้มริมฝีปากของคุณด้วยสีที่มีความระเรื่อนิดนึงจะดีมากๆ คุณสุภาพบุรุษนะคะ แนะนำค่ะน้ำหอมนะคะ น้ำหอมนะ ฉีดปะพรมร่างกายได้เลยนะคะ นี่คือภาพรวมดวงความรักของชาวราศีกรกฎปรารถนาให้คุณพบเจอรักแท้ไวๆนะ ฝากติดตาม ในเรื่องราวของช่องสมาชิกประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวผู้ทำนายจะเปิดช่องสมาชิกให้เราได้มีความใกล้ชิดกัน มันจะมีคลิปที่เป็นพิเศษเฉพาะสมาชิกเนาะ ก็คือจะเป็นฤกษ์ผานาทีแบบไทยแบบจีนเป็นฤกษ์สะดวกฤกษ์กลางๆ คือบางทีอ่ะเราไม่สะดวกแบบเป๊ะๆหรอก แต่เราใช้ฤกษ์สะดวกนี้ และทำให้เราสบายใจ แล้วก็ทำภารกิจหรือกิจการใดๆก็มีความสุขได้เหมือนกันนะคะ ใครมีช่องสมาชิกก็ฝากสมัครด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ